สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหานะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เนื้อหาที่ครูฝนจะมาทบทวนในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องชุมชนของเรา ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาบทเรียนนะคะเดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนดีกว่านะคะเด็กๆค่ะ นี่คือผังสาระการเรียนรู้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องชุมชนของเรา เรื่องที่หนึ่งนะคะที่เราจะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน เรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน เด็กๆพร้อมที่จะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าชุมชนของเรากันค่ะเด็กๆค่ะ ชุมชนของเรานะคะชุมชนเนี่ยเป็นที่ที่คนนะคะมาอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มภายในชุมชนนะคะก็จะประกอบด้วยคนที่มาจากหลากหลายครอบครัวผู้คนเหล่านี้นะคะจะมีการดำเนินชีวิต ความเชื่อภาษาและวัฒนธรรมนะคะที่คล้ายกันเห็นได้จากการแต่งกายอาหารชนิดต่างๆบ้านเรือนและประเพณีของชุมชน ภายในชุมชนนะคะยังมีบ้านเรือนซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยมีวัด โรงเรียนตลาดที่ประกอบอาชีพรวมไปถึงที่พักผ่อนอื่นๆนอกจากนี้นะคะชุมชนยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญ นี่คือความหมายของคำว่าชุมชน ต่อไปค่ะนี่คือรูปภาพตัวอย่างนะคะการอยู่รวมกันเป็นชุมชน ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนกันบ้างนะคะ การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนชุมชนแต่ละแห่งนะคะจะมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกันออกไป ซึ่งเป็นผลมาจากลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศ รวมทั้งลักษณะทางวัฒนธรรมของผู้คนนะคะที่อยู่ในชุมชนนั้นด้วย ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันไปด้วยเช่นกัน ต่อไปค่ะชุมชนที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนานะคะเมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนาอาทิตัวอย่างเช่นวันเข้าพรรษาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชานะคะผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปทำบุญที่วัดฟังเทศน์และก็เวียนเทียนส่วนผู้คนที่นับถือศาสนาอื่นๆนะคะอาทิเช่นศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามเมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนาก็จะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ศาสนสถานของตนเอง นี่คือการสืบค้นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับชุมชน จะเห็นว่านะคะแต่ละชุมชนต่างมีวิถีชีวิตนะคะที่แตกต่างกัน ตามสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นผลนะคะให้การประกอบอาชีพ การแต่งกาย อาหาร การนับถือศาสนาแตกต่างกัน ถ้านักเรียนต้องการรู้เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับชุมชนของตนเอง ว่ามีวิถีชีวิตอย่างไร นักเรียนเนี่ยก็สามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนได้ด้วยวิธีการ ดังนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆค่ะ หนึ่งนะคะก็คือสำรวจ สำรวจชุมชนนะคะว่าในชุมชนของนักเรียนน่ะประกอบด้วยสิ่งก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน โรงเรียน วัด มัสยิด ตลาด สะพาน ถนน นา ไร่ สวน และธรรมชาติรวมไปถึงแม่น้ำป่าชุมชนนะคะ อยู่บริเวณใด นักเรียนอาจทำเป็นแผนผังง่ายๆนะคะ แสดงที่ตั้งของสถานที่ต่างๆไว้ ต่อไปค่ะ สองนะคะ สอบถามผู้รู้ในชุมชน อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คุณครู หรือญาติผู้ใหญ่นะคะ ว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีอาชีพใดบ้าง มีวัฒนธรรมประเพณีสำคัญอย่างไร สามนะคะ ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชน เช่น วัด อนุสาวรีย์ ซึ่งจะให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในชุมชน และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ อนุสาวรีย์ชาวบ้านบางระจัน ซึ่งเป็นหลักฐานที่ใช้สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นในอดีต ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันบ้าง เด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าคะ อ่า ยังจำกันได้อยู่เนาะ วิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ วิถีชีวิตของคนในอดีต ผู้คนส่วนใหญ่ในอดีตนะคะ จะดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ มีการปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้กับแม่น้ำลำคลอง เพื่อให้อะไรคะเด็กๆคะ อ่า เพื่อให้สะดวกนะคะ ในการนำน้ำมาใช้ในการอุปโภคและก็บริโภคนะคะ รวมถึงใช้เป็นเส้นทางนะคะ ในการเดินทางติดต่อกับชุมชนอื่น เนื่องจากดินและแหล่งน้ำนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ คนส่วนใหญ่จึงทำการเกษตรและประมงเป็นหลัก วิถีชีวิตดังกล่าวนะคะ ส่งผลให้เกิดประเพณีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต นี่คือวิถีชีวิตของคนในอดีต ต่อไปค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ วิถีชีวิตของคนในอดีตจะมีความผูกพันกับธรรมชาติ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันกันบ้าง ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีและการพัฒนาเส้นทางคมนาคมนะคะในเรื่องของการเดินทางเนี่ยทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นเช่นการเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าเพื่อความสะดวกรวดเร็วการติดต่อสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ผู้คนนะคะจึงย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเมื่อคนมาอาศัยอยู่รวมกันนะคะจึงก่อให้เกิดการรับและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมขึ้นอาทิตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมการแต่งกาย รวมไปถึงการรับประทานอาหารเป็นต้น และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะวิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆกันบ้างเครื่องมือเครื่องใช้ในชุมชนนะคะสมัยก่อนเนี่ยผู้คนนะคะจะทำเครื่องมือเครื่องใช้จากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงนะคะเตาถ่านเตารีดเตาถ่านนะคะรวมไปถึงที่ขูดมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวครูฝนจะมาอธิบายให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงเรียนนะคะสำหรับเครื่องมือเครื่องใช้ในชุมชนนะคะในอดีต ต่อไปค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะเครื่องมือเครื่องใช้ในชุมชนปัจจุบันนะคะผู้คนเนี่ยจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในการดำเนินชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวหลอดไฟฟ้าเตารีดรวมไปถึงพัดลมนะคะนี่คือเครื่องมือเครื่องใช้ในชุมชนในปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการประกอบอาชีพของคนในชุมชนกันบ้างนะคะในอดีตนะคะการทำนาในอดีตจะใช้แรงงานของสัตว์มาช่วยในการไถนา ดังรูปภาพตัวอย่างที่หนึ่ง ปัจจุบันนะคะการทำนาในปัจจุบันจะใช้รถไถนามาช่วยในการไถนา ดังรูปภาพที่สอง นี่คือความแตกต่างนะคะในเรื่องของการประกอบอาชีพของคนในชุมชนอดีตและปัจจุบัน ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการประกอบอาชีพของคนในชุมชนกันต่อนะคะในอดีตนะคะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่นะคะทำการเกษตรเป็นหลักดังรูปภาพที่หนึ่ง ปัจจุบันนะคะประชากรประกอบอาชีพที่หลากหลายมากขึ้นอาทิตัวอย่างเช่นทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม หรือบริษัทนะคะ ดังรูปภาพที่สอง ต่อไปค่ะการแต่งกายของคนในชุมชนนะคะในอดีตการแต่งกายนะคะจะเป็นเสื้อผ้าแบบไทยดังรูปภาพที่หนึ่ง ปัจจุบันนะคะการแต่งกายนะคะก็จะเป็นแบบชาวตะวันตกมากขึ้นนะคะดังรูปภาพที่สอง นี่คือความแตกต่างนะคะในเรื่องของการแต่งกายของคนในชุมชนอดีตและปัจจุบัน การสื่อสารนะคะของคนในชุมชน ในอดีตนะคะก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันทางจดหมาย ปัจจุบันนะคะก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันทางโทรศัพท์มากกว่านะคะ เนื่องจากมันมีความสะดวกและก็รวดเร็วใช่ไหมคะเด็กๆคะ อ่า นี่คือความแตกต่างนะคะในเรื่องของการสื่อสารของคนในชุมชนอดีตและปัจจุบัน ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูประเพณีของคนในชุมชนกันบ้าง ในอดีตนะคะ การเล่นน้ำในวันสงกรานต์ในอดีตจะมีการแบบพรมน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือรดน้ำอบแก่คนในชุมชนนะคะ ดังรูปภาพที่หนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะเด็กๆคะ การเล่นน้ำในวันสงกรานต์ โอ้โห จะใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำหรือถังน้ำนะคะ ซึ่งมันจะมีอันตรายมากกว่าในอดีตใช่ไหมคะเด็กๆคะ อ่า ใช่แล้วนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ ในเรื่องประเพณีของคนในชุมชน ในอดีตและปัจจุบันนะคะ ในวันสงกรานต์ ต่อไปค่ะ การรับประทานอาหารนะคะ ของคนในชุมชน ในอดีตเนี่ย อาหารที่เรารับประทานนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายในชุมชน และก็มีประโยชน์นะคะ ต่อสุขภาพ ปัจจุบันนิยมรับประทานอาหารแบบรูปแบบไหนคะ อ่า อาหารสำเร็จรูปนะคะ เพื่ออะไรคะเด็กๆคะ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นพิซซ่า เค เอฟ ซี นะคะ ข้าวกล่องนะคะ มาม่าคัพ อะไรอย่างเงี้ย แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นต้น นี่คือการรับประทานอาหารนะคะ ของคนในชุมชนอดีตและปัจจุบันนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกัน ต่อไปค่ะ การเดินทางของคนในชุมชน อันนี้ก็เห็นเด่นได้ชัดเลยนะคะ ในอดีตเนี่ย คนในอดีตจะสร้างบ้านเรือนนะคะ อยู่ริมแม่น้ำ และจะใช้เรือในการเดินทาง ดังรูปภาพที่หนึ่ง ปัจจุบันนะคะ ผู้คนจะอาศัยอยู่ในเขตเมืองมากขึ้น เพราะว่ามันมีรถยนต์ รถไฟฟ้านะคะ ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง ดังรูปภาพที่สอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในด้านที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนกันบ้าง อดีตนะคะ สร้างบ้านโดยใช้ไม้นะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีมากในชุมชน และก็ยกพื้นสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะ ดังรูปภาพที่หนึ่ง ปัจจุบันนะคะ ก็จะสร้างบ้านโดยใช้ปูนตามแบบตะวันตก หรืออาศัยอยู่ในอาคารสูงนะคะ ดังรูปภาพที่สอง นี่คือความแตกต่างนะคะ ในด้านที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนอดีตและปัจจุบัน ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนกันบ้างนะคะ อดีตเนี่ย ในอดีตนะคะ ผู้คนจะทอผ้าไว้ใส่เอง ดังรูปภาพที่หนึ่ง แล้วก็มีวิถีชีวิตเรียบง่ายนะคะ มีการพึ่งพาอาศัยกัน ดังรูปภาพที่สอง ต่อไปค่ะ ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่จะเลือกซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูป ดังรูปภาพที่หนึ่ง แล้วก็มีชีวิตนะคะที่เร่งรีบนะคะ ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็มีการแข่งขันกัน ดังรูปภาพที่สอง นี่คือความแตกต่างในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะ ของคนในชุมชนอดีตและปัจจุบัน สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน เด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าคะ อ่า เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ วิถีชีวิตของคนในชุมชนต่างก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย สิ่งที่นักเรียนนะคะจะเห็นเด่นได้ชัดเลยก็คือตัวนักเรียนล่ะค่ะ ที่เจริญเติบโตขึ้นและได้เลื่อนชั้นนะคะ จากชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชุมชนในสมัยก่อนนะคะ กับในสมัยปัจจุบันก็มีความแตกต่างกัน ทางนี้นะคะมีสาเหตุมาจากการพัฒนาประเทศเนี่ยให้เจริญก้าวหน้านะคะทำให้มีการสร้างถนนสร้างทางรถไฟรวมไปถึงสร้างสนามบินนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนอดีต มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่มีผลต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันบ้าง การเปลี่ยนแปลงของชุมชนนะคะ ก่อให้เกิดผลดีนะคะ แล้วก็ผลเสียต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างคะเด็กๆคะ อ่า ผลดีนะคะ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ หนึ่ง ก็คือการศึกษาของประชาชนเนี่ยสูงขึ้น สอง นะคะ การให้บริการด้านสาธารณสุขก็ดีขึ้น สาม นะคะ เศรษฐกิจเกิดการขยายตัว สี่ มีการติดต่อสื่อสารและการเดินทางนะคะ ที่สะดวกและรวดเร็ว นี่คือผลดีนะคะ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลเสียที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงกันบ้าง หนึ่งนะคะ สภาพแวดล้อมในชุมชนเนี่ยเสื่อมโทรมลง สอง เกิดชุมชนแออัด สาม ค่าครองชีพสูงขึ้นนะคะ ก็คือรายจ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เนื่องจากสินค้าและการบริการเนี่ยมีราคาที่แพงขึ้น สี่ นะคะ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวและชุมชนเนี่ยลดลงนะคะ นี่คือผลเสียที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ต่อไปค่ะผลกระทบนะคะ รูปภาพที่หนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องค่าครองชีพสูงขึ้นนะคะ เพราะต้องใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการ รูปภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับเกิดการชุมชนแออัดนั่นเองนะคะ ส่วนรูปภาพที่สามนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการปล่อยน้ำเสียทำให้สภาพแวดล้อมในชุมชนทำไมคะเด็กๆคะ อ่า เสื่อมโทรมลง นี่คือผลกระทบในด้านต่างๆที่ครูฝนยกตัวอย่างมาให้นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วหรือยังคะ อ่าหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่า ถ้านักเรียนนะคะต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ควรสอบถามนะคะจากบุคคลใดจึงจะเหมาะสมที่สุด ถ้านักเรียนนะคะต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ควรสอบถามจากบุคคลใดจึงจะเหมาะสมที่สุด หนึ่ง ปู่ย่า สอง เพื่อนข้างบ้าน สาม รุ่นพี่ในโรงเรียน โอ้โห สำหรับข้อที่หนึ่งนี้ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะ ไม่ยากเลย แล้วครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่หนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเอง ถ้านักเรียนนะคะต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ควรสอบถามจากบุคคลใดจึงจะเหมาะสมที่สุดก็คือปู่ย่า สาเหตุที่เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในชุมชนเนี่ยมานานและมีอายุมากนะคะ จึงสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาของชุมชนได้ สำหรับข้อที่หนึ่งนี้มีใครตอบถูกบ้างมีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ถามว่านักเรียนนะคะสามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชนเนี่ยได้จากที่ใด นักเรียนนะคะสามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชนได้จากที่ใด หนึ่ง โรงพยาบาล สอง สถานีตำรวจ สาม ห้องสมุดชุมชน โอ้โห สำหรับข้อที่สองนี้เด็กจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ แต่ดูช้อยตัวเลือกแล้วง่ายมากค่ะเด็กคะไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าและเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สองกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สองกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือ ข้อที่สามนั่นเอง นักเรียนนะคะสามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชนเนี่ยได้จากที่ใดนะคะ ก็คือห้องสมุดชุมชนนั่นเอง สาเหตุที่เฉลยข้อที่สามนะคะ เพราะเป็นแหล่งเก็บข้อมูลและก็หลักฐานสำคัญเพื่อใช้สำหรับในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ นั่นก็คือข้อที่สามนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ โจทย์ถามว่าวิถีชีวิตของคนในอดีตนะคะ มีลักษณะอย่างไร วิถีชีวิตของคนในอดีตนะคะ มีลักษณะอย่างไร หนึ่ง มีการรับวัฒนธรรมจากชาวต่างชาติ สอง ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย สาม พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ โอ้โห สำหรับข้อที่สามนี้ก็ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่สามกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สามกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือข้อที่สามนั่นเอง วิถีชีวิตของคนในอดีตนะคะ มีลักษณะอย่างไร ก็คือพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ สาเหตุที่เฉลยข้อที่สามนะคะ เพราะมนุษย์ในอดีตเนี่ยพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิต ดังนั้นนะคะ มนุษย์จึงต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับธรรมชาตินั่นเองค่ะ อ่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ครูฝนขอฝากแบบฝึกหัดในหน้าที่ สองร้อยสิบหก นะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ให้เด็กๆทำข้อที่สองใหญ่นะคะ คำชี้แจงเขาให้นักเรียนวิเคราะห์วิถีชีวิตของคนในชุมชนในอดีตและปัจจุบัน โดยนำตัวอักษรนะคะ หน้าข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กัน ง่ายมากค่ะเด็กๆคะไม่ยากเลยสำหรับคนที่ไม่มีหนังสือเรียนนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สองร้อยสิบหก ข้อที่สองใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย